น่ห์รสไทยครับเราจะนำเสนอเมนูอาหารต่างๆที่บางเมนูเป็นเมนูคุ้นเคยมากๆนะครับบางเมนูไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยแต่หลังจากที่ได้รับทราบข้อมูลต่างๆจากเราไปเรียบร้อยแล้วนะครับแหมมีหลายท่านอยากจะลองทำเพื่อที่จะได้ทั้งสืบสานวัฒนธรรมทางอาหารด้วยแล้วก็ทำให้เราเองเนี่ยแตกฉานในเรื่องของอาหารการกินเพราะว่าเมนูต่างๆที่นำเสนอนี้นะครับนอกจากว่าจะเป็นการสืบสานวัฒนธรรมแล้วเนี่ยยังเป็นเมนูที่รสชาติอร่อยอร่อยมากๆนะครับใครที่ไม่เคยคุ้นมาก่อนนะครับพอได้ลองทำได้ลองรับประทานแล้วแม้ติดอกติดใจกันไปทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งผู้ที่จะนำเมนูต่างๆมารวมถึงเป็นผู้รู้ในการแจ้งข้อมูลรายละเอียดที่น่าสนใจทั้งหลายเกี่ยวกับอาหารคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศันสนีย์จะสุวรรณนะครับแล้วผมโกมุทคงเทศก็อยู่ร่วมรายการด้วยสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับเรื่องของการถนอมอาหารเนี่ยเรามีกันมานานมากแล้วนะครับ
ใช่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัตถุดิบซึ่งมีกันเยอะๆเพราะว่าบ้านเมืองเราเป็นบ้านเมืองที่รุ่มรวยทางด้านการเกษตรของเรานี่ดินก็ดีน้ำก็ดีอากาศก็ดีก็เลยทำให้ปลูกพืชผักอะไรมันก็เจริญเติบโตดีนะครับหรือว่าในน้ำเราจะเลี้ยงตัวหรือไม่ต้องเลี้ยงก็ได้ไม่ต้องเพาะเป็นปศุสัตว์ก็ได้นะฮะก็คือแค่ตามธรรมชาติเนี่ยสามารถที่จะจับปลาจับปูกุ้งหอยอะไรต่างๆนาก็ได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับการประมงของเรานี่ก็ไม่ไม่ได้เพิ่งมาดีตอนนี้นะ
น้ำก็ดีค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ <chuckles>
ดีมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วตอนนี้เราพอพอพอดีไปได้สักระยะหนึ่งแล้วเริ่มมีความรู้สึกว่าของตามธรรมชาติชักจะร่อยหรอเนี่ยเราก็พัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงขึ้นไปสู่การทำอุตสาหกรรมเพาะเลี้ยงนะครับเป็นทำฟาร์มนั้นฟาร์มนี้ซึ่งก็ปรากฏว่าก็ทำแล้วได้ดีอีกเพราะว่า
เพาะเลี้ยง ค่ะ ค่ะ
มันเกี่ยวเนื่องกันกับเรื่องของเวลาสมมติทำฟาร์มปูไข่
อือฮึ
ซึ่งคำว่าปูไข่เนี่ยมันเรากับเราถ้าเป็นดั้งเดิมนะเราก็มีความรู้สึกว่าปูไข่มันคือปูที่มันอยู่ในระยะของการวางไข่ถ้าเอามากินกัน่แล้วแล้วมันจะเหลืออะไรให้มัน
ใช อะฮะ
แต่ไม่เลยเดี๋ยวนี้เขา <laughs> ทำ
มีค่ะ มีทำฟาร์ม
ทำฟาร์มเพื่อเป็นปูระยะไข่เนี่ย
ฟาร์ม อือฮึ
เอามาขายโดยเฉพาะก็คือ
ค่ะ
ไม่ไปเกี่ยวข้องอะไรกับปูไข่ตามธรรมชาติอันนั้นก็ปล่อยเขาให้เขาสามารถที่จะดำรงสืบเผ่าพันธุ์ของเขาต่อไปได้แต่ทีนี้ส่วนที่มันมาเกี่ยวเนื่องกันเนี่ยก็คือในฟาร์มของการทำปูไข่หรือว่าฟาร์มอะไรก็ตามที่เป็นสัตว์ตามธรรมชาติเนี่ยเขาต้องนำเอาวัสดุตามธรรมชาติเช่นเอาน้ำทะเล
ธรรมชาติ ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
มาเลี้ยงในกระชังหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ยังคงต้อง relate กับตัวธรรมชาติอยู่ด
ธรรมชาติอยู่ค่ะ
ี นะอันถ้าหากว่าเราสามารถจะดูแลรักษาธรรมชาติเอาไว้ให้ยังคงดีหรือถ้าหากว่ามีที่ไหนที่ธรรมชาติเริ่มจะแย่แปรเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยต้องรีบกลับตัวกลับใจ
ใช่ช่วยกัน
<laughs> แล้วมา
ช่วยกันฟื้นฟูเพื่อให้คงธรรมชาติอยู่
ฟื้นฟูใช่ครับ นั่นแหละจะยิ่งทำให้เราเองเนี่ยในฐานะของมนุษย์บนโลกใบนี้ที่เป็นไม่ใช่แค่มนุษย์ธรรมดานะเป็นมนุษย์ที่บริโภคทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย <laughs> ยังมีอะไรบริโภคกันไปได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ไม่ทำทำร้ายไม่ทำลายธรรมชาติ
ใช่ค่ะ อืมอืม
วัน
ขอเสริมนิดนึงจากปูไข่เมื่อสักครู่นะคะเคยได้ไปเที่ยวฟาร์มแล้วก็ถามบอกอุ้ยเหมือนอย่างที่คุณโกมุทพูดเอาไข่มากินหมดแล้วมันจะหายไปไหนหมดเขาบอกเขาจะมีการอ่าเลือกไข่ที่สามารถที่จะไปเพาะต่อ
ครับผม ครับ ฮะ ฮะ
อ่าเพื่อขยายพันธุ์ได้นะคะนอกจากนี้
ครับ
ฝปูนิ่ม
อ่า
อ่าเรื่องของปูนิ่มก็เป็นเรื่องของการเพาะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าปูต้องลอกคราบกระดองออก
ครับ
ณช่วงเวลานั้นก็คือมีปูนิ่มเกิดขึ้นอันนี้เป็นเรื่องของการเพาะเลี้ยงนะคะไม่ได้เป็นเรื่องของการทำลายธรรมชาติ
ครับ ครับ ไม่ใช่ว่าไปหาตามธรรมชาติมาไอ้ตัวนี้กำลังมีไข่เอามากินซะเงี้ยไม่ใช่
แล้วก็เออเอา
<laughs> ไม่ใช่
เออใช่ค่ะอืม
อันเพราะฉะนั้นหลายท่านที่รู้สึกว่าโอ้โหยิ่งเดี๋ยวนี้เขามีบุฟเฟ่ต์เนาะเป็นบุฟเฟ่ต์อย่างนั้นอย่างนี้รู้สึกว่าทำไมมันกินกันเยอะขนาดนี้แล้วมันจะเหลืออะไรเนี่ยณปัจจุบันนี้เขาทำเพื่อการนี้คือทำเพื่อการค้าเพื่อการเพาะเลี้ยงเพื่อการนำมาขายให้นำมาบริโภค
อือฮึ บุฟเฟ่ทะเลค่ะกินแบบเต็ม ค่ะ
ไม่ได้ไปรบกวนธรรมชาติแต่ในขณะเดียวกันที่ทำประมงธรรมชาติเนี่ยก็ยังมีอยู่แต่ตรงนั้นเนี่ยก็คือว่าเขาได้มาไม่ไม่ได้เป็นปริมาณที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับ
ใช่แล้วก็ สัตว์ทะเลหรือสัตว์น้ำที่ได้มาก็ ไม่ไม่ได้ตามเป้าหมายอ่ะ
ครับ
เราเราจะหาปลาสักอย่างนึงมันไม่ได้ได้ปลาอย่างนั้นได้มาสารพัดสายพันธุ์เลยที่เอามาใช้อ่า
ใช่ฮะ แล้วก็ตัวบรรดาผู้ประกอบการเองในท้องถิ่นเนี่ยเขาก็มีสำนึกโดยส่วนตัวเขาเองอยู่แล้วว่าถ้าหากว่าเขา จ้องแต่จะทำลายเผ่าพันธุ์เนี่ยเดี๋ยวต่อไปเขาไม่มีอาชีพแน่ๆเพราะฉะนั้น
อือฮึ
เวลาที่สมมุติเขาตั้งใจจะไปหา สัตว์น้ำชนิดนี้
อืม
แล้วเขาได้อันอื่นมาเนี่ยเขาก็ปล่อยคืน
ปล่อยลงค่ะปล่อย
หรือถ้าผมอันนี้ผมเห็นผมเห็นทั้งสารคดีทั้งคลิปเวลาที่คนเขาตามเรือไปอะไรเงี้ย เจอที่มันอยู่ในช่วงวางไข่
เขาก็ปล่อย
เขาก็ปล่อยหรือว่าพื้นที่นี้ณเวลานี้เป็นช่วงวางไข่เขาก็ไม่จับอะไรแบบนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ก็คือตามธรรมชาติเนี่ยเขาดูแลกันอยู่นะครับแต่ว่าในส่วนที่ทำเป็นอุตสาหกรรมเพื่อการ
ค่ะ บริโภค
บริโภคเนี่ยมันก็อีกส่วนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะครับวันนี้ครับที่เราจะพูดถึงกันเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการถนอมอาหาร
ใช่ค่ะ
เพราะว่าในบางครั้งเนี่ยมีเนื่องจากที่เราเริ่มต้นมาว่า บ้านเมืองของเรานี่โอ้โหรุ่มรวย
อุดมสมบูรณ์ด้วยของ
เพราะฉะนั้นพอสามารถที่จะเก็บเกี่ยวไม่ว่าจะเป็นพืชพันธุ์หรือว่าจะเป็นสัตว์ทั้งหลาย
ใช่ สัตว์ทั้งหลายค่ะ
แล้วมันได้ปริมาณมากๆ มันก็มีความจำเป็นที่จะต้องพยายามยืดอายุมันให้นำไปบริโภคได้นานๆ
ค่ะ
หรืออีกหนึ่งประการก็คือสมัยก่อนนี้ เวลาที่จะต้องเดินทางหรือว่าคือสมัยก่อนมันไม่ได้เดินทางกันแบบง่ายๆเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แค่แบบ
เร็วไม่เร็วค่ะเป็นวันข้ามวันข้ามคืนกว่าจะไปถึงที่ที่ไม่ไกลมากนะคะเมื่อเทียบกับปัจจุบัน
ใช่ครับ ใช่ ใช่ ไม่ต้องไม่ต้องไปสมัยก่อนอยุธยาอะไรเลยอ่ะ ผมคิดถึงสมัยตอนผมเด็กๆ จะเดินทางจากเอ่ออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไปรังสิต แค่เนี้ยนั่งรถไม่รู้กี่ต่อต่อกี่ต่อ แล้วก็
กว่าจะถึง
ใช้เวลานานมาก เพราะว่ารถเขาก็ไม่ได้แบบว่า โอ้โหซิ่งเป็น
ใช่
สองสามชั่วโมงกว่าจะไปถึงได้อะมันไม่เหมือนสมัยนี้จริงๆ ยิ่งถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปจนถึงในยุคที่ยังไม่มีเครื่องยนต์กลไกทั้งหลายเนี่ย การถนอมอาหารเป็นเรื่องจำเป็นที่จะทำให้ระหว่างเดินทางจะสามารถมีเสบียงไว้ต่อชีวิตของผู้เดินทางไป
ใช่เลยค่ะ
ไปได้เพราะว่าเดินทางไปเราก็ไม่รู้จะไปหาอะไรกินที่ไหนได้หรือเปล่าใช่ไหมฮะ
ไม่มีเซเว่นเหมือนตอนนี้ค่ะ
ไม่มีนะฮะงั้นหนึ่งในวิธีการถนอมอาหารที่เราจะคุ้นเคยที่สุดก็คือการทำเค็ม
ค่ะ
เพราะว่านี่มันน่าจะเป็นการถนอมอาหารแบบแรกๆต้นๆเลยด้วยซ้ำการมาดองหวานการมาเชื่อมเท่าไหร่ผมว่าน่าจะมาทีหลังนะฮะ
ยังค่ะยังมาทีหลังค่ะ
ดองเค็มนี่น่าจะมาแรกสุดเลยวันนี้เราทำอะไรเค็มกันนะอาจารย์
ด้วยความที่ขออนุญาตเอาคำที่พวกเรารู้จักกันทุกคนเลยนะคะคือในน้ำมีปลาในนามีข้าวที่แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของประเทศไทยเรานะคะเพราะฉะนั้นสมัยก่อนนี่ปลาเยอะมาก
ครับ ครับ
พอมีปลาเยอะปั๊บเนี่ยทำไมล่ะจับปลามาได้แล้วทำอะไรได้อีกมา นอกจากปรุงอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาไปย่างกินแล้วโอ้ยังเหลืออีกเยอะเลย
เออที่จริงย่างนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันนะเพราะทำแห้งเนี่ยมันก็จะเก็บไว้ได้นานนิดนึงแต่ว่า
ก็มี ใช่ค่ะ ค่ะ
มันก็นานในระดับหนึ่งแถมการทำแห้งเนี่ยชื่อมันก็บอกแล้วว่าแห้งมันก็จะแข็งไปด้วย
ค่ะเอ่อ
<laughs> อาจจะไม่อร่อย
ทีเอ่อย่างเฉยๆเนี่ยมันก็ยืดอายุได้ระดับหนึ่งใช่ไหมคะทีนี้ก็ต้องทำให้มันเค็มด้วย
ครับ อืม
ความเค็มเนี่ยจะช่วยให้เก็บไว้ได้นานมากขึ้นเพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาของการทำปลาเค็มปลาเค็มการทำปลาร้า
ครับ ปลาเค็ม ปลาร้าครับอ่าซึ่ง
อ่า นะปลาแห้งปลาตากปลาย่างอะไรสัก
อ่านะครับ
เพราะฉะนั้นเมนูวันนี้เนี่ยเราจะมาทำปลาเค็มกันค่ะแต่ไม่ใช่ทำปลาเค็มธรรมดานะคะ
ซึ่ง ใช่ฮะ
เดี๋ยวจะมีทำปลาเค็มให้อร่อย
เพราะว่าขึ้นชื่อว่าเค็มปั๊บเนี่ยคนโดยทั่วไปจะมีความรู้สึกว่ามันเป็นรสชาติที่คุ้นเคยก็จริงแต่บางทีมันก็เหลือจะทนเพราะว่า
เค็มจริงๆค่ะ มันเค็มจริง
เวลาจะจะเขาทำปลาเค็มเพื่อการยืดอายุอ่ะมันก็จำเป็นที่จะต้องเค็มกว่าปกติไม่งั้นมันยืดอายุไม่ได้
ๆใช่ค่ะ
นะฮะดังนั้นจะเอามาปรุงอาหารให้อร่อยเนี่ยมันคงต้องมีกรรมวิธีใดๆก็ตามที่ทำให้ความเค็มนั้นทั้งลดลงด้วยและปรับเปลี่ยนไปสู่ความกลมกล่อมอร่อยได้วันนี้ปลาเค็มที่เราจะทำกันเราจะเอามาปรุงกันด้วยวิธีไหนครับอาจารย์
โดยทั่วไปเราพอเรานึกถึงปลาเค็ม ทุกคนคิดออกได้อย่างเดียวเลยคือเอาไปทอด
อ่าปลาเค็มทอดนะแต่ว่าทอดแล้วเนี่ยจะเอามากินก็ต้องมีการซอยหอมซอยพริกบีบมะนาวอะไรต่างๆเพื่อลดความเค็มด้วย
นะคะ อ่าใช่ ใช่ค่ะ
ฮะ
แต่วันนี้เราจะมาทำปลาเค็มตุ๋น
ก็ปลาเค็มตุ๋น
เออ
<laughs> อาจารย์ จริงเหรอ
จริงค่ะ
ไม่เละหมดอาจารย์
อ่าไม่เละเดี๋ยวก่อนเราเรามาดูนะคะว่า
เพราะเวลา เวลาพูดถึงเรื่องตุ๋นนะมันคือทำให้
เอามาต้มนานๆ
ตัว ให้มันนิ่ม
ให้มันนิ่ม
เออปลาเค็ม
ใช่
มันก็ไม่น่าจะแข็งอยู่นะอาจารย์เห็นไหม
<laughs> เราก็มาทำให้มันนิ่มนะคะแต่
มี มีการถกเถียงตามความรู้สึกกัน
<laughs> พอเราพูดถึงคำว่าตุ๋นปั๊บเราจะนึกถึงอะไรคะเอาลงหม้อตุ๋นใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
ลงแต่ปลาเค็มตุ๋นเมนูของเราอันนี้นะคะเป็นเมนูที่อยู่ในบันทึกของเจ้าจอมสดับ
ครับ ครับ
หม่อมราชวงศ์เจ้าจอมสดับลดาวัลย์
ครับ
นะคะซึ่งพระองค์ท่านได้บันทึกเมนูนี้ไว้บอกว่ามันเป็นเมนูที่น่าสนใจมาก
ครับ
ถึงแม้ว่าเราใช้คำว่าปลาเค็มตุ๋นแต่เราไม่ได้เอาไปตุ๋นเราไม่ได้ลงหม้อตุ๋น
อืม ไม่ได้ไปลงเคี่ยวในน้ำ
ใช่ค่ะ
ฮะ
อืมแต่ว่าทำให้มีรสชาติหอมและก็น่ารับประทานเพิ่มมากยิ่งขึ้น
อ๋ออาจารย์ครับขอเลยฮะปลาเค็มตุ๋นที่ว่านี้ใช้ปลาอะไรครับ
อืม อ่าจะเป็นปลาที่มีอยู่ที่ได้มาณเวลานั้นไม่ว่าจะเป็นปลา กุเลาซึ่งตอนนี้ปัจจุบันเราก็เห็นเยอะนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นปลากุเลาปลาอินทรีปลาทู
ครับ ครับ
นะคะ อ่าปลาพวกปลา ปลาเนื้อแข็งปลาหลังแข็งพวกเนี้ย ได้ทั้งหมดที่ที่มีการทำปลาเค็ม
อืม ครับ
นะคะ
ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าถ้าจะทำปลาเค็มตุ๋นต้องเป็นชนิดใดชนิดหนึ่งคือปลาเค็มใดๆก็เอามาทำตุ๋นได้
ใช่ค่ะปลาเค็มใดๆที่มีอยู่ก็สันนิษฐานว่าณณช่วงเวลานั้นที่เราสันนิษฐานเมนูนี้เมนูนี้เนี่ยได้มีบันทึกโดยเจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับซึ่ง
ครับ
เจ้าจอมได้มี ช่วงเวลาที่อยู่ในช่วงของรัชกาลที่ห้า
ครับ
ท่านมีชีวิตอยู่ในช่วงเวลานั้น
ครับ
และได้เคยเป็นได้อยู่ในห้องเครื่องเนื่องจากเป็นมีศักดิ์เป็นหลานของพระวิมาดาเธอ
ครับ
นะคะก็คิดว่าน่าที่จะมีเมนูนี้ตั้งแต่ในสมัยนู้นแล้วปลาที่ได้มาก็น่าจะเป็นปลาที่ได้มาจาก
อืมครับ
มีการค้าขายมีไปซื้อหามาหรือก็เป็นเครื่องราชบรรณาการที่ได้มาเพราะนั้นมันขึ้นอยู่กับเอาปลาอะไรมาก็ได้ที่มันเป็นปลาเค็มนั่นแหละ
ครับหรือไม่ก็ อ่าครับ กับอีก กับอีกทีหนึ่งคือรัชกาลที่ห้าท่านโปรดการเสด็จประพาสแต่เวลาไปตามที่ต่างๆเนี่ยท่านก็ไปเจอตามท้องตลาดทั่วไปหรือไม่ก็มีชาวบ้านถวายนะฮะซึ่งอันนี้ก็คือปลาปลาใดๆเค็มเลยล่ะไม่ใช่ว่าปลาชนิดใดชนิดหนึ่งปลาใดๆก็ตาม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะทีนี้วิธีการขั้นตอนเป็นยังไงฮะอาจารย์
พอเอาพอได้เนื้อปลามาแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
มันก็ยังดิบอยู่ใช่ไหมคะเอาเนื้อปลาดิบนั่นแหละค่ะเอามาแต่เนื้อ
ครับ ครับ ครับ
เวลาเราทำของขึ้นโต๊ะเสวย
เอาหัวเอากระดูกออกครับ
ค่ะห้ามมีก้าง
ครับ
ขึ้นไปนะคะ
อืม
เอามาเนี่ย ด้วยความที่มันเค็มไม่ต้องเอามาเยอะเอาแค่สักสองช้อนโต๊ะ
ครับ
เอาเนื้อปลาเค็มเนี่ยนะคะเอามาแต่เนื้อเลยเนี่ยสองช้อนโต๊ะ
ครับ ครับ
ทีนี้ เอามาใส่ในภาชนะ ที่จะเอาไปนึ่งได้
ครับ
อ่าพอนี้เดาออกแล้วนะคะว่าเราไปทำอะไรเอาไปนึ่งไม่ได้ลงตุ๋น
อา ครับ ครับ
นะคะเอาเนื้อปลาเค็มเนี่ยนะคะ
ครับ
เอาออกมาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นๆเพราะเราแล้วเอาแต่เนื้อมาเรียงลงไปในภาชนะที่เราจะ
ครับ
เอาไปตุ๋นเออคือเอาไปนึ่งได้นะคะจากนั้น
ครับ ครับ
ก็ ซอยเครื่องปรุงต่างๆเรียงไปข้างบนประกอบไปด้วยหัวหอม
ครับ ครับ ใช้อยู่ในปริมาณ
หอมแดง นะคะ หอมแดงเนี่ยเอ่อเขาท่านบอกท่านไม่ได้บอกว่าปริมาณเท่าไหร่แต่เพียงแต่ว่าให้โรยไปบางๆให้กลบเปลือกปลา
ครับ อืม
อ่าเพราะนั้นก็คือถ้ากะโดยประมาณก็น่าจะประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะ
ครับ
นะคะ ข่าอ่อน
ครับ
ซอย
ครับ
ข่าอ่อนเนี่ยแค่ครึ่งครึ่งช้อน
ครับ
นะคะตะไคร้ตะไคร้นี่ให้เยอะเยอะหน่อยเพราะมันจะช่วยดับกลิ่นแล้วก็มีกลิ่นหอมตะไคร้เนี่ยให้ใช้สองช้อนพูนพูนช้อนพูนพูนช้อนโต๊ะพูนพูน
ครับ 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 ครับ
ให้เยอะหน่อย
ครับ
ต่อไปพริก ก็ซอย
เป็นพริกอะไรครับ พริกขี้หนูเหรอครับ
พริกขี้หนูเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
อ่าตามชอบถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เยอะถ้าไม่ชอบเผ็ดก็ใส่น้อยเหมือนเราเวลาเรากินเครื่องแหนมปลาเค็มทอดเนี่ย
ครับ ครับ
นะคะ
แต่ไม่ต้องกลัวว่าตัวพริก
ต่อ
พริกขี้หนูที่ซอยแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าเราเอาไปผ่านความร้อนเนี่ย มันจะลดความเผ็ดลงไปอีกนิดหนึ่งครับ
ลดความเผ็ดค่ะค่ะต่อไปใบมะกรูดซอย
ครับ
สัก หนึ่งช้อนชาโรยหน้านะคะ
ครับ
จะทำให้อร่อยตรงนี้แหละค่ะ ของเปรี้ยวผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว
ครับ
เช่นมะดัน
ครับ
หรือมะขามอ่อน
ครับ
นะคะซอยแล้วก็โรยหน้า
มะดันซอยเนี่ยพอนึกออก แต่มะขามอ่อนสิครับอาจารย์ มันจะซอยยังไงครับอาจารย์
สับเลยค่ะ
อา สับละเอียดเลย
สับละเอียดเลยค่ะ
ครับ
อืม
แล้วก็เอาทั้งหมดนี้ที่เรา เราใส่เรียงตามลำดับนี้เนี่ยไปนึ่ง
ค่ะ ลงไปนึ่ง
ครับ
ด้วยไฟแรง
ครับ
นะคะ
ใช้เวลานานไหมครับ?
ใช้เวลาคือกะให้เนื้อปลาเค็มสุก
อืม ยากจัง <laughs> อาจารย์ช่วยกะให้หน่อยครับอาจารย์ น่าจะสักประมาณกี่นาทีครับ?
อ่า อ่า มันขึ้นอยู่กับว่าเราหั่นเนื้อปลาเนี่ย
หนาหรือบางแค่ไหน
ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กเออ
อา
มันเป็นปลาอะไรถ้าสมมติเป็นปลาทูมันชิ้นเล็กตัวเล็กใช่ไหมคะเนื้อมันก็บางเพราะประมาณสัก
ครับ ครับ
สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็สุกแหละ
อืม แต่ถ้าหากว่าเป็นปลาเนื้อแข็งไปกว่านี้
นะ ก็อาจจะถึงประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงค่ะแต่ไม่ควรจะนานไปกว่านี้
ครึ่งชั่วโมงอาครับ ครับ
นะคะเพราะว่า ไอ้เครื่องที่เราโรยไปข้างหน้าเนี่ย
มัน
มันจะทำ
ล้วนแล้วแต่ว่าพอสุกแล้วมันจะมีน้ำทั้งนั้นเลยมันก็จะเริ่มทำให้แฉะ
ใช่ค่ะ ค่ะอืม
ครับผมว่าน่าจะเป็นเพราะส่วนนี้ละมั้งครับที่พอเสร็จนึ่งเสร็จออกมาแล้วเปิดดูมันมีน้ำน้ำเนี่ยทำให้รู้สึกเอ้ยมันน่าจะเหมือนเหมือนตุ๋น
เหมือนเอาไปตุ๋น อ่า
ฮะแล้วก็เลยถ้าอย่างนั้นเราก็เลยถือโอกาสตุ๋นคนผู้บริโภคซะด้วยการบอกว่า <laughs> คือ
<laughs>
มันเป็นเมนูตุ๋นซะเลย
อืม อืม
นะครับอ่ะทีนี้คือแค่ตุ๋นเท่านั้นเสร็จเลยเหรออาจารย์
เสร็จแล้วค่ะ
เออไม่ใช่ตุ๋นขออภัยแค่นึ่งแค่นึ่งเท่านั้นคือเสร็จเลย
นึ่งแล้วเสร็จเลยค่ะ
เสร็จเลยก็สามารถจะยกเป็นน้ำมา
รับประทานกับผักดิบ
ครับ
นะคะ หรืออาจจะแนมด้วยพวกปลาย่าง
อืม
มาเสริมนะคะ
ครับ
คลุกกับข้าวสวยร้อนๆหรือ
ครับ แค่ฟังแค่ฟังก็อร่อยอร่อยแล้วแหละ
หรืออยากจะเสริมไอ้ของเปรี้ยว พอเปรี้ยวเนี่ยเอาลงไปนึ่งเนี่ย
ครับ
มัน มันรสชาติมันจะจางลงใช่ไหมคะ
ครับ
เราจะใช้ของสดเนี่ยมาโรยทับข้างหน้าเสริมก็ได้
อืมซึ่งอันนี้มันจะกลมกล่อมกันอยู่ในความเป็น หัวหอมก็จะหวานนะครับแล้วก็มีมะดันที่มีรสเปรี้ยวอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็
ใช่ค่ะมีตะไคร้หอมๆอืม
ใช่มีใบมะกร
ใบมะกูรูดอ่า
ดนะฮะทั้งหมดนี้แล้วก็ไปเจือจางความเค็มของตัวปลานะครับแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ยังไงก็ต้องมาคลุกข้าวอยู่ดีเพราะว่า
ถูกต้อง
กินเฉยๆเปล่าๆไม่ได้ยังไงมันก็ยังเค็ม
ไม่ไม่ได้ค่ะ มันก็เค็มอยู่ดีค่ะ
ใช่ครับอันนี้นี่ถือเป็น เป็นภูมิปัญญาอีกแล้วนะครับในการที่จะทำให้อาหารที่รสชาติอาจจะสุดทนหรือกลิ่นด้วยเพราะว่าเวลาเอาไปนึ่งเนี่ยกลิ่นที่มันรุนแรงเนี่ยมันก็จะเจือจางลงด้วย
ใช่ เจือจางลงค่ะ
และยังใช้เครื่องสมุนไพรอีกหลายอย่างทีเดียวนะครับที่มาช่วยลดความ รุนแรงของกลิ่นลงไปนะครับบางทีอาจจะทำให้หอมซะเลยด้วยซ้ำเพราะว่าทั้งตะไคร้ผสมกับข่าผสมกับใบมะกรูดเนี่ยแล้วก็มีผสมกลิ่นพริกเข้าไปด้วยเนี่ย
โอ้โห หอมเลยค่ะ
มันน่าจะ หอมขึ้นมาทันทีนะครับเป็นภูมิปัญญาจริงๆที่จะทำให้รับประทานได้อย่างอร่อยอร่อยแล้วก็ทำให้ตัวเมนูที่รสชาติอาจจะเหลือทนของหลายๆคนเนี่ยกลายเป็นรสชาติที่ขาดไม่ได้
หอมเลย
<laughs> ของ
ใช่ค่ะ
ของอีกหลายๆคนเพียงแต่ว่าน่าจะเป็นเมนูที่ ต้องอยู่กับที่นะเพราะมันต้องใช้การการนึ่งอ่ะมันไม่
ต้องนึ่งค่ะต้องนึ่ง
อ่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่เมนูเดินทาง
ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นเรื่องการเดินทางคงจะต้องเป็นปลาเค็มนี่แหละไป
ทอด
อ่าแล้วก็พกไปได้เลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะ อ่า สมัยก่อนเนี่ยอาจจะไม่ได้ทอด
ครับ
เพราะว่าทอดเนี่ยเข้ามาทีหลัง
ฮะ
สมัยก่อนเนี่ยก็ใช้วิธีว่าห่อใบตองปิ้งเลยค่ะ
อ่าปิ้ง
ทำให้สุก
ฮะใช่
ทำให้สุกแล้วก็โดยเฉพาะ เอ่อ เอามาทั้งตัวเลย
ครับ
ห่อหรือชิ้นหนึ่งเนี่ยห่อ
ครับ
ก็มีความหอมไปอีกแบบหนึ่งนะคะ
ครับ
แล้วก็เอามาพกคลุกคลุกข้าวได้
อ่าหรือข้าวเหนียวจิ้มปั้นเนี่ยมันก็จะสามารถกินได้โดยสะดวกโดยง่ายอาจารย์ครับเรามีเวลาประมาณสักนาทีกว่าๆใกล้ๆสองนาทีถึงเรื่องของเสน่ห์รสไทยของเมนูนี้ครับ
เมนูนี้เนี่ยนะคะ จริงๆแล้วถ้าเราพูดถึงปลาเค็มเนี่ย ทุกคนจะนึกว่าเอาไปทอดก็จบละ
ครับ
ก็สามารถรับประทานได้หอมอร่อยอยู่แล้ว
ครับ
นะคะ เมนูนี้เป็นเมนูที่มีการ create ขึ้นมาใหม่เพื่อให้ลดความเค็มของปลา
ครับ
แล้วก็มี texture ของรสสัมผัสที่นุ่มนวลกว่าการเอาไปทอด
ครับ
เพราะปลาบางอย่างเนี่ยพอไปทอดยิ่งแห้งมาก พอไปทอดปั๊บมันจะยิ่งเหมือนกับกินกับเหมือนกินเศษไม้เลยค่ะ มันจะแห้งแล้วก็กระด้าง
อืมยิ่งแข็งมากครับ
แล้วก็แข็งเพราะนั้นก็ถ้าสมมุติเอามานึ่ง
ครับ ครับ
คุณผู้ฟังลองนึกถึงภาพของที่มันแข็งกระด้างเนี่ย
อืม
เอามานึ่งมาทำให้นุ่มนวลเนี่ย มันจะทำให้ชวนรับประทานมากยิ่งขึ้น
ครับ
อันนี้เสน่ห์อยู่ที่เรื่องของการเปลี่ยนวิธีการปรุง
ครับ
นะคะ ให้ เมนูนั้นเนี่ยมีความนุ่มนวลน่ารับประทานยิ่งมากยิ่งขึ้น
ครับ
อันที่สองการใช้เครื่องเทศ การใช้เครื่องสมุนไพรหลายๆอย่างในการปรุงอาหาร
ครับ
จะช่วยทำให้กลิ่นที่มีความรุนแรงเนี่ยลดลง
ลดลงครับ
แล้วก็กลิ่นของสมุนไพรหรือเครื่องเทศเหล่านี้เนี่ยก็จะช่วยให้ดีต่อสุขภาพรวมทั้งเจริญอาหารด้วย
ครับ ใช่ใช่ครับ
นะคะ การรับประทานของที่มีรสจัด เราก็มักจะรับประทาน
แหนมกับผัก
ควบคู่กับผัก
อา
นะ ก็จะได้เรื่องของคุณค่าทางโภชนาการเพิ่มขึ้นมาอีก
ครับ
และก็เป็นเมนูที่คิดว่าทุกๆคนท่านผู้ฟังทุกๆท่านคงจะนึกภาพตามนะคะ แล้วมันก็น่าจะอร่อยอร่อยแล้วก็ลองไปทดลองชิมกันนะคะ
เออ ถ้าต้องลองทำดูนะครับ แล้วจะส่งการบ้านก็ได้ แต่ส่งการบ้านไม่ต้องส่งมาเป็นตัวเมนูเลยนะครับ แค่บอกมาว่าหลังจากไปลองทำแล้วเนี่ย ได้ผลอย่างไรนะครับรสชาติเป็นอย่างไรก็จะขอบคุณมากๆเลย
เป็นอย่างไรบ้าง
วันนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศันสนีย์ จะสุวรรณและโกมุทคงเทศลากันเท่านี้หมดเวลาแล้วครับ พบกันใหม่เมนูหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุศึกษา ศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ